สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซี YouTube นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาเป็นอะไรเขาเป็นยังไงนะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นอะไรของเขานะคะ ก็ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ได้ทุกสถานการณ์แล้วก็เป็น timeless นะคะ ไม่ว่าคุณจะมาพบคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะ คนของคุณเป็นอะไรเป็นยังไงนะ มาดูกันดูกัน อู้ เก้าถ้วยเหรอ อู้สามเหรียญนะ แล้วก็สี่ไม้ นายไม้อู้ ว้าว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  แล้วก็หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles แม่หมอมองเห็นถึงความที่แบบ ความยาก นะแม่หมอมองเห็นความยาก ของความสัมพันธ์นี้ ยากต่อการพัฒนามาก ๆ เลย เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีcommitment ซีเรียสจริงจัง หรือทั้งสองฝ่ายมีcommitment ซีเรียสจริงจังนะคะ ถ้าไม่มีก็อาจจะมีคนคุยคน ดิวด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุระปะปังการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีคนดิวด้วยนะคะนะแม่หมอมองเห็นในความยากที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่ที่เขาเป็นอะไรเนี่ย เขา move on จากคุณไม่ได้ค่ะ เขามีความผูกพันกับคุณมาก ๆ จนทำให้เขารู้สึกเสีย <coughs> เสียศูนย์เลยทีเดียว นะ ทั้งๆที่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เสียศูนย์เลยทีเดียวนะคะ คือเขา action focus ในเรื่องอย่างอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าในหัวของเขานะคิดงานไม่ออกเลยค่ะ เพราะว่าในหัวของเขามีแต่คุณนะ เขาเป็นยังไงเขาก็มีแต่คุณไง เนี่ยหกถ้วยนะ Six of Cup คือ มันเป็นอะไรที่แบบคิดถึง คิดถึง คิดถึงคุณอะคิดถึงแต่คุณ คิดถึง แล้วก็เป็นเก้าดาบ Nine of Swords นะ เป็นเก้าดาบ Nine of Swords แล้วก็หนึ่งไม้ คิดถึงแต่คุณจนแบบโอ๊ย ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย คิดงานไม่ออกจริง ๆ เลยทำไงดีเนี่ย คิดงานไม่ออกเลยอะ่ะ คิดอะไรไม่ออกทำโฟกัสในเรื่องอื่น ไม่ได้เลยอะ่ะ คุณเข้าไปตีอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลานะคะสี่ดาบ Four Swords นะคะ แล้วก็ เจ้าหญิง ถ้วย คือ เขาไม่เข้าใจคุณนะ <laughs> นะเขาเป็นอะไรเขาเป็นยังไงก็คือตอนนี้เขาแบบเสีย self มากเลยค่ะ ไหนคะ สรุป คือ เขาเป็นอะไร <laughs> ก็อย่างนั้นก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะเขา <coughs> เหมือนกับว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองพักนี้ค่ะเพราะว่าคุณมีอิทธิพลต่อ ใจเขามากเนี่ยเห็นไหมดูจากภาพสิ เขาต้องต่อสู้กับความรู้สึกที่มีต่อคุณมากๆเลย นะ เพราะว่าเหมือนกับว่า เขาตื่นรู้แล้วว่าเขารักคุณนะคะ นะแล้วก็เหมือนกับว่าเขา อยากเป็นอิสระ อยากที่จะ action กับคุณในเรื่องของความรักอยากเข้าหาคุณอยากจีบคุณเป็นแฟนเป็น ชู้สาวเป็นรักโรแมนติกแต่ว่าก็ทำไม่ได้เพราะว่ามี justice อยู่ justice ก็หมายถึง ก็ทำไม่ได้ นะต้องเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้ต้อง balance ความสัมพันธ์นี้เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ แบบ action ในเรื่องของความรักไม่ได้ทั้งที่รักมากมีพลังแห่งความรักมาก ตอนนี้เขาจะโฟกัสเฉพาะที่ ภาระหน้าที่นะคะการงานหรือว่าคน ของเขาอะไรอย่างเงี้ยตัวเขาเองเขาก็เลยต้อง ปล่อยความรักของเขาไป เนี่ยมีการแบบ อยากจะตัดคุณเนี่ยอยากจะตัดหัวใจของเขาทิ้งเลยนะ Judgment ออกมาบอกว่าเขาตื่นรู้แล้วว่าเขารักคุณมากๆเนี่ยค่ะคุณสองใบเนี่ยคือเป็นใบตื่นรู้ทั้งคู่เลยตื่นรู้แล้วว่ารักคุณมากๆคุณเป็นคนที่เขารัก และเขาอยากจะตัดหัวใจของเขาหัวใจของเขานั่นหมายถึงชีวิตเลยนะถ้าตัดคุณออกจากชีวิตเนี่ยเขาเหมือนเขาตายทั้งเป็นไปเลยอุ้ยตัดไม่ได้ค่ะเขาตัดคุณไม่ได้ เขาเอารักคุณแงแงแงเขาตัดคุณไม่ได้เขารักคุณก็เลยช่วงนี้เขาก็เลยรู้สึกแบบเหมือนกับว่า เงียบกับคุณหรือว่า เหมือนกับมีอาการแปลกๆกับคุณนะคะก็เราก็จะมา เช็คดูว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ก็จบไปนะคะใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะจากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี